เอาล่ะ คงจะพร้อมกันแล้วนะ โอเค ฟังให้ดี เราจะมารีวิว Lesson 4 ของชั้นป .2 ป้าจะอ่านให้ฟังข้อละ 2 รอบ แล้วก็วงคำตอบที่ถูกต้องนะครับ 一听力 listen and circle the words spoken เอาละนะ ข้อที่ 1 ชื่อ ชื่อ ข้อที่ 2 กวง กวง ข้อที่ 3 เทิง เทิง ข้อที่ 4 จือ จือ ข้อที่ 5 หวง หวง ข้อที่ 6 จุน จุน ข้อที่ 7 白色白色 ข้อที่ 8 蓝色蓝色 ข้อที่ 9 绿色绿色 ข้อที่ 10 灰色灰色 ข้อที่ 11 red red ข้อที่ 12 brown brown โอเค ทำกันเสร็จเร็วมากเลย ทีนี้เรามาเฉลยนะ ข้อที่ 1 ของบทที่ 4 คือ คำที่ 1 อ่านว่า ชื่อ ชื่อ คือตัว C ตัวนี้ ตัวนี้อ่านว่าจื้อ ชื่อ ยี่ วู โอเคนะครับ ข้อที่ 2 ป้าอ่านว่ากวง กวง ก็อวง กวง ตัวนี้อ่านว่าคืออวง ควง ส่วนนี้อ่านว่ายุน ตัวนี้อ่านว่าตุนนะครับ อ่านกวงตัวนี้ คำที่ 3 อ่านว่าเทิง เทเอิง เทิง ตัวนี้อ่านว่าเวิง เทิง เชิง เริง โอเค ข้อที่ 4 อ่านว่าจือ จือ ที่แปลว่าสีม่วง จือตัวเนี้ยเวลาฟังเสียงและเสียงที่3มันจะเป็น2เสียงนะเห็นไหมลักษณะการขีดของมันคือลงและขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะมี2เสียงในคำเดียวเวลาอ่านก็คือจือ จือลงแล้วก็ขึ้นส่วนคำนี้อ่านว่าจือ จือจือจือ โอเคนะ คำที่5หวงเฮือวงฮวงฮวงหวงเสียงที่2ฮวงหวง หวงห่วง ข้อที่6จุนจุนคือเสียงที่4จุนจุนจุน จุนเสียงที่4ข้อที่7ป้าอ่านว่า 白色白色คือ white color นะครับส่วน black คือ黑 red คือหงข้อที่8ป้าอ่านว่า蓝色蓝色คือ blue pink คือ粉红 yellow คือหวง ข้อที่9ป้าอ่านลุยเพราะฉะนั้นเฉลย green เฉลยว่า green 绿色แปลว่าสีเขียว orange ภาษาจีนว่า橙色ส่วน purple คือ紫色ข้อที่10ป้าอ่านว่า灰色灰色คือ gray สีเทาส่วนอันนี้金色และ brown สีน้ำตาลภาษาจีนว่า棕色นะครับข้อ11ป้าอ่านว่า red red คือ红色ถูกแล้วนะครับส่วน灰คือเทาหวงคือเหลืองและข้อสุดท้าย ป้าอ่านว่า brown brown คือ棕色นั่นเองส่วน紫色คือสีม่วงและ金色金色คือสีทองโอเค มา2เลย选择正确答案เขาก็บอกว่า ข้อที่1ถามว่า这是什么颜色อันเนี้ยมันคือสีอะไรนะเขาตอบว่า这是อะไรครับ灰色สีเทานั่นเองข้อที่2你喜欢什么颜色เธอชอบสีอะไรนะ คนนี้ตอบว่า我喜欢ฉันชอบสีอะไร green ภาษาจีนว่า绿绿绿绿绿绿คือ อันนี้ <coughs> ข้อที่3苹果是什么颜色苹果是什么颜色แอปเปิลเนี่ยมันสีอะไรนะเขาตอบว่า苹果是红色苹果是红色 red คือหงตัวไหนคือหงนี่ หงนะครับส่วนข้อที่4ถามว่า这是白色吗这是白色吗อันเนี้ยมันสีขาวใช่ไหมก็ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ครับอันนี้คือสีดำเพราะฉะนั้นไม่ใช่สีขาวต้องตอบว่า不是不是这是黑色อันนี้มันดำนะ ส่วนตัวนี้แปลว่าผู้สีควานนะแปลว่าไม่ชอบนะครับอ่านดีๆนะลูกมีปู้เหมือนกันอันนี้ไม่ชอบแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ส่วนเขียนคำนะคำที่1ไปที่แปลว่าขาว เสร็จ ไปเสื้อสีขาวคำที่2หงสีแดง หง สีแดงนะครับ เสื้อแปลว่าสี เสื้ออย่างนี้ ส่วนคำสุดท้ายจิน โอเค จบบทที่ 4 มาต่อ Review Lesson 5 นะครับ เหมือนเดิมจะอ่านให้ฟัง หน้าแรกคำละ 2 รอบ แล้วก็หน้าที่ 2 เด็กๆทำเอง เสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกัน เริ่มนะ โอเค หน้าที่ 1 Tingly listen and circle the word spoken คำที่ 1 เรือ เรือ คำที่ 2 เยื่อ เยื่อ คำที่ 3 ลู ลู คำที่ 4 ลือ ลือ คำที่ 5 ลู่ ลู่ คำที่ 6 หนือ หนือ คำที่ 7 เจีย เจีย คำที่ 8 หมิง หมิง คำที่ 9 จัวเทียน จัวเทียน คำที่ 10 六月六月คำที่11 十九号十九号คำที่12圣诞节圣诞节เอาละเสร็จละ lesson 5มาเฉลย คำที่1ป้าออกเสียงว่าเลอ เลอคือคำนี้เอาตัวนี้อ่านเสียงเตอจำให้ดีนะไม่ออกเสียงดอเด็กนะครับลูก D ออกเสียงต่อเต่าเตอ T ออกเสียงทอทหารเธอ N ออกเสียงนอหนูและ L ออกเสียงลอลิง เตอเธอเนอเลอ นะครับ ข้อที่2ป้าอ่านออกเสียงเยื่อ เยื่อใช่คือคำนี้เยื่อคำนี้อ่าน ยู ยู เยื่อ คำที่3ออกเสียง ลูลูเฉยๆคืออันนี้ L อันนี้อ่านนูและอันนี้อ่านลูข้อที่4ถึงจะอ่าน ลูลูคือข้อนี้ ลู ข้อที่5อ่าน ลู่ ลู่คือเสียงที่4ลู่หลู หลู่ลู่ คำที่6ออกว่า หนู หนู ลงและขึ้นคือเสียงที่3นูหนู หนู นู นะ คำที่7ออกเสียงเจีย เจียเจียคือคำนี้ ข้อที่8ออกว่าหมิงหมิงแปลว่าพรุ่งนี้หมิง อันนี้อ่านว่าฮาวหาวหาวฮาวอันนี้เย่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 อันนี้หมิงนะครับเสียงที่2ส่วนข้อที่9อ่านว่าจัวเทียนจัวเทียนคือ yesterday และ today ล่ะ today คือจินเทียนและ tomorrow คือหมิงเทียน ข้อที่10ป้าอ่านว่า六月六月六月คือ June July คือ七月และ August คือ八月ข้อ11อ่านว่า十九号十九คือ19และข้อสุดท้าย圣诞节อันนี้นะครับโอเคหน้าถัดไปเลย选择正确答案คำที่1ข้อที่1ถามว่า A ถามว่า今天是几号วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ วันนี้เท่าไหร่ครับ16 16 B ตอบว่า今天是16号16คือตัวไหนอันนี้คือ14 16 13 10เพราะนั้นตอบ16ตัวนี้ ข้อที่2 A ถามว่า昨天是几号昨天是几号เมื่อวานเป็นวันอะไรฟังให้ดีนะเขาถามเมื่อวานนะลูกตอบมาว่า27ก็ต้องตอบว่า 昨天是27号27อยู่ไหนนี่27อันนี้ครับ ส่วนข้อ 3 A ถามว่า今天是几月几号วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะ September จำได้ไหมเดือนที่เท่าไหร่ September กันยายนเป็นเดือนที่ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นเดือนที่ 9 ก่อน今天是9月14号อันไหนคือ9月อันนี้กับอันนี้14นะ14คืออันนี้ครับ9月14号คือตัวนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ถามว่า圣诞节是จุดๆ25号คือแล้วเขาเขียนมาให้เป็น December December คือเดือนสุดท้ายคือเดือนที่ 12 ก็คือ12月25号ตอบข้อ 4 ครับ โอเค สุดท้ายแล้วมาที่การเขียนอันนี้เขียนนี้นะจินมันเทียนและห้าวห้าวคำต่อไปหมิงโอเคเซตเอาล่ะมาถึงบทสุดท้ายแล้วหลังจากทบทวนบทที่ 4 กับบทที่ 5 แล้ว ให้ไปทบทวนบทที่ 6 ในครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ เสร็จแล้วเรามาลองทำเทสรวมมิตร 4-6 ดู ลองพยายามตั้งใจทำอันไหนที่ยังไม่ได้กลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำดูไม่ยากครับนะขอให้โชคดีทุกคนเหมือนเดิมป้าจะอ่านให้ฟังคำละ2รอบส่วนหน้าที่2เด็กๆทำเองแล้วก็มาเฉลยสุดท้ายพร้อมกันโอเคเริ่มนะคำที่1ชีชีคำที่2เตือเตือคำที่3ยุนยุนคำที่4ชื่อชื่อคำที่5ตุนตุนคำที่6学学คำที่7金色金色คำที่8明天明天คำที่9星期一星期一คำที่10五月五月คำที่1130号30号คำที่12泼水节泼水节เอาละเฉลยบทที่4ถึง6รวมนะครับโอเคเริ่มเลยคำที่1ป้าอ่านว่าชีชีเพราะฉะนั้นตัว Q ตัวนี้อ่านทวนนะ G ชี C E คำที่2ป้าอ่านเตือเตือออกเสียงต่อเต่าเพราะนั้นคือดอเด็กตัวนี้ดีด็อกตัวนี้เตือเทือเนื้อเรือโอเคนะคำที่3ป้าอ่านเสียงยุนยุนคำนี้ยุนคำนี้อ่านยูเยเยือนยุนจำได้ไหมจำให้ดีนะกลัวเด็กๆจำผิดมากเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านยูออกคล้ายๆเยื่อออกคล้ายๆเยือนยุนโอเคนะคำที่4ป้าออกเสียงชื่อชื่อทำไมออกไม่ออกเสียงชู่เฉยๆทำไมเป็นชื่อเพราะว่าจำได้ไหม G C C E คำนี้ออกเสียงเมื่อสี่คำนี้เมื่อผสมกับสระสี่ตัวนี้จะออกเสียงเหมือนมีจุดๆอยู่ข้างบนแต่เขาจะลดรูปออกมาคือไม่เขียนนะครับเพราะฉะนั้นตัว U ตัวนี้พวกนี้มันก็ออกเสียง U ไม่ได้ออกเสียง U เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นป้าอ่านเสียงชื่อเป็นเสียงที่4ถูกต้องครับชื่อชือฉือชื่อเสียงที่4นะครับโอเคนะเข้าใจนะคำที่5ตุนตุนคือคำนี้ตุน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 โอเคนะคำที่6เฉวเฉวสังเกตเสียงมันจะมี2เสียงลงแล้วขึ้นคือเสียงที่3นั่นเองเฉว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 เสียงที่3นะครับข้อที่7 金色金色คือ gold สีทองนั่นเอง ส่วน purple ภาษาจีนว่า紫色 black ก็คือ黑色นะคำที่ 8 tomorrow tomorrow คือ明天明天คือ tomorrow เหมือนกัน yesterday คือ昨天 today ก็คือ今天นะครับ ข้อที่ 9 ป้าอ่าน星期一星期一คือวันจันทร์ Monday ข้อที่ 10五月五月คือเดือน พฤษภาคม เมนะครับ ข้อที่ 11三十号30 30อันนี้十四27 30นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายป้าอ่านว่า泼水节ก็คือสงกรานต์นั่นเอง ส่วนคำนี้คือ生日快乐 Happy Birthday อันนี้คือ圣诞节นะครับหน้าสุดท้ายแล้ว สู้ๆอ่ะ选择正确答案ให้ circle the correct answer ก็คือเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะ ข้อที่ 1 ถามว่า这是什么颜色这是什么颜色อันเนี้ยมันสีอะไร เห็นไหมครับ สีอะไรครับ สีดำ ใช่ สีดำภาษาจีนว่า黑色黑色ส่วน红色คือแดง白色คือขาวนะครับ ข้อที่ 2 ถามว่า今天是6号明天是几号今天是6号明天是几号วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วพรุ่งนี้ล่ะ เป็นวันที่เท่าไหร่ พรุ่งนี้ก็ต้องเป็นวันที่ 7 ใครบวกลบเลขผิด ต้องเป็นวันที่ 7 นะครับ 7 ภาษาจีนว่า七七号七号อันนี้คือ四号五号七号ข้อที่ 3今天是星期几今天是星期几วันนี้เป็นวันอะไร เขาเขียนว่า Wednesday Wednesday คือวันอะไรครับ วันพุธเพราะวันพุธก็คือนับไปเลยจันทร์อังคารพุธ จันทร์เป็น 1 อังคารคือ 2 พุธ 3 ไล่ไปเรื่อยๆ จนวันที่ 7 จะเป็นวันอาทิตย์นะครับนั้นวันพุธก็คือ星期三นั่นเอง ข้อที่ 4星期五是什么颜色星期五是什么颜色วันศุกร์星期五คือวันศุกร์ใช่ไหมมันคือสีอะไรนะ วันศุกร์คือสีฟ้านั่นเอง ฟ้าคือตัวนี้蓝色蓝色蓝色คือสีฟ้า绿色คือเขียว และ粉。